โอ้โหเต็มบ่อโหเหมือนไอ้นี้เลยอ่ะอ้าวเฮ้ยทำไมตัวล่องหนได้เราเห็นตัวเหยียบคือล่องหน
อื้อฮือ <chuckles> เหมือนกันเลยผมก็เห็นตรงเหยียบพื้นล่องหน <chuckles>
อ้าว แย่ละ เฮ้ยตัวล่องหนได้ดูตัวหน้าตาตัวใหม่เนี่ยตัวใหม่หน้าตาเป็นยังไงอ่ะอ๋ออุ้ยเหมือนตะลุงเลยแบบใส่แว่น
ลองตัวเองเลย
อยากเติมเกมราคาถูกต้องนี่เลยกับ ACK Game Topup Center ไม่ว่าจะเล่น Genshin Impact Honkai Star Rail Roblox หรือว่าเกมอื่นๆก็มีให้เลือกเติมอย่างมากมาย สะดวกเติมไว ปลอดภัย 100% ต้องที่ ACK Game Topup Center อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะเราอยู่กับเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Froggie Pond Tycoon นะครับผมก็เรียกว่าเป็นแนว tycoon ที่น่าจะต้องเลี้ยงเจ้ากบนั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวเราอยู่กับน้องๆในถั่วแปบ Family ทั้ง3คนเลยนะครับคนแรกสวัสดีทางด้านของพี DopyBoi
สวัสดีครับ
คนที่2ครับสวัสดีทางด้านของแจ็ค QuestionBirD
สวัสดีครับผม
และคนสุดท้ายครับสวัสดีทางด้านของตั้ว Waygrit
สวัสดีจ้า
วันนี้เราเรียกว่าเราจะทำโรงงานเลี้ยงกบนะทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go
นี่ไง นี่
แล้วไงอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้เสีย Robux เป็นแนว
ยังไงนะ
ที่
tycoon ก็เรียกว่าเป็นแนวที่เราคุ้นเคยแต่ตอนนี้คืองงนะคือเราเหยียบแล้วเราจะเอาไงอ๋อมันมีลูกศรชี้อยู่มันก็บอกอยู่ทำไมเราไม่สนใจเนี่ยโอเค
ผมกำลังเล่นเล่นเกมมันอยู่ไม่รู้เป็นยังไง
โอ้ยนี่ไงน้องกบน่ารักโอ้ยเสียงน่ารักด้วยอ่ะ
น่ารัก
เต้เต้ เสียง
เฮ้ย
เอาไปอ๋อพาน้องไปเลี้ยงในนี้แน่เลยนี่ไงน้องมาอยู่ในนี้แล้ว
Froggy
โหเราต้องเอากบไปอยู่ในสระอาจจะเสร็จนะฮะทุกคนรู้เลยว่าต้องนานแน่นอน
มาเก็บกบรัวพี่จังหวะนี้
เคยได้ไหมอะไรนะเดอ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 จาโกจาโก <laughs> เอาแย่แล้วถือว่าเมื่อกี้ถือว่าไม่ได้เคยได้ยินแล้วกันนะ
ไม่เคย ไปหนึ่งนี่เป็น
มันคือเพลงนี้ไงเนี่ยตอกาคือโฟมากะโตเดกะโตเดกะโตอะไรเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคก็ได้ละ
เออ แหมเรามาจาโกจาโกนะจาโก
มาไล่จากโกคันนะเออ
เฮ้ยแจ็คมาด้วยมาเอาบ้างเอาบ้าง
จะเอ๋ นี่
น่าจะได้แบบเวลาใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด ยาก
ได้เป็นบัฟพี่บัฟ
ใบบัวเหยียบได้ไหม
เหยียบใบบัวได้พี่เหยียบได้ได้
โอเค
เฮ้ยลูกออสเกิดมาด้วยเหรอลูกออส
อุ้ยเกือบตายเฮ้ยเกือบโห
อือฮึ
โอเคเอาแล้วนะ1 2 3อุ้ยมันมีใบอ๋อบางอันมันก็ โอเค ฮึบ เย้ได้อะไรอ่ะอ๋อนี่ไงได้เฟสพ็อกกี้เฟสซี่57อ๋อมันคูณ2มันคือคูณ 2 น้องๆเอ้ยอันนี้20เอง
ผม ขึ้น ผมว่าผมซื้อโหลเลยอัพ รัว
ไม่มองสังเกต โอเค อุ้ยอะไรมีน้ำพุเปิดมาด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
หืมน้ำพุไหนพี่
อ๋อลูกออสโอเคเข้าใจแล้วว่าพีททำไมพีถึงบอกลูกออสโอเคพี่รู้ละ
โอ้โห
เฮ้ยมีลูกออสด้วยอ่ะเพิ่งเห็นเพิ่งเคยได้เหมือนเม็ดชานมไข่มุกเลยเนาะเม็ดแบบ
<chuckles>
<laughs> โอ้ยโอ้ยมาแล้วฮะมาแล้วฮะโอ้แต่มันให้แค่1 นาทีเองอ่ะน้อยไป
ได้
มันก็เพลินไปอีกแบบนะแต่เราบอกเลยว่ากว่าจะจบก็คือ
ชิว
อีกนาน <chuckles> นานเลย
ๆน่าจะพรุ่งนี้ <chuckles>
มาแล้วฮะ101คืออะไร เฮ้ยมันคลอดลูกเหรอทำไมมีอีกตัวหนึ่งโผล่มาในสระเราสระน้ำพี่มีแบบว่าอีกตัวหนึ่งโผล่มาหน้าตาน่ารักอ๋อไม่ใช่ละไม่เกี่ยว
โอ้โห
คือเราไปปลดระดับใหม่มันมีกบตัวใหม่ โมจิสีเขียวอันเบลเลอร์แต่นึงก็อยากไปดูของคนอื่นนะ
อ๋อ
<chuckles>
<chuckles>
แต่เกรงว่ามันจะเป็นการ spoil ไปในตัว
ผมกำลังพยายามซื้อตัวแพงวัน
โอ้อันต่อไป500เหรอบอนั้นอะเวอร์มาก อันนี้เท่าไหร่อ่ะ120 <coughs> เราอยากซื้อแบบทีละขั้นอ่ะเรารู้สึกว่าเราอยากรู้ทีละอย่างแบบค่อยๆวิวัฒนาการ
อืม
อ่ะนี่เท่าไหร่อ่ะ200งั้นสีฟ้านั่นคือเท่าไหร่อ่ะถ้างั้นอ่ะขอดูหน่อย สีฟ้าโอ้โห14 ล้าน
โอ้ย
อื้อหือกบแพงมาก
โหสูงสุดคือ10ล้าน
โอ้โห
บ้ามาก
ผมว่าผมต้องอัพสระเพิ่มเพื่อให้เร็วขึ้น
ใช่เนี่ยพี่อัพสระไประดับ2
ผมจะต้องอัพสระแล้วตอนเนี้ย
มัน สระมันช่วยอะไรนะน้อง
เออ น่าจะทำให้มันแบบได้เงินเร็วขึ้นนะพี่จากได้ทีสองได้เป็นสามอย่างเงี้ยเพิ่มมา
อ๋อ
ขั้นหนึ่ง คิดว่านะ
โอเคขอดู
นี่ เงินผมมาละนี่
มาแล้ว
อัปเกรดเลยสระน้ำ
โอ้ยกดผิดครับกดผิดครับกดผิดครับโอ้160เลยเหรอขอดูตัวหน้าตาตัวใหม่หน่อยตัวใหม่หน้าตาเป็นยังไงอ่ะอ๋ออุ้ยเหมือนตะลุงเลยแบบใส่แว่นแต่มีหมวก
<chuckles>
<chuckles>
กบคนงานอ๋อมันคือกบโอ้ยมันมีชื่อบอกในแต่ละตัวกบตัวเล็กอะไรอ่ะ
กบคนงาน
การพลกบพลหรือเปล่ากบโง่โห
ผมว่าน่าจะ JPG นะพี่ทีก็แตกแล้ว
เออ อุ้ย 500 แล้วเดี๋ยวเรา
ผมไปเล่นมินิเกม
ทำการอัพสระก่อน ขั้นต่อไปเราโอ้โห15,000 65,000,000
โอ้
แต่ละ
โห
โอ้โห
ขั้นคือแพงมากเลยอะ
เอาแบบขายบ้าน <chuckles>
เวอร์ไป
โอ้โห ผมกำลังมินิเกมใกล้เสร็จแล้วอิ๊ช
โอ้โห กองเป็น โอ้โหเสียง <chuckles> แล้วคือกองมันเยอะๆเวลาเก็บทีเดียวโอ้โหเสียง เหมือนแบบแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วเหมือน
ยังไงโอ้ยเพียบเลย
เท่าไหร่ต่อไปใครเท่าไหร่200แล้วก็ขั้นต่อไปจากตรงนี้เท่าไหร่220 240ไหนดูดิหน้าตากบตัวต่อไปเป็นหน้าตาแบบไหนไม่เห็น จะมีหน้าตาบอกเลยอันต่อไป
ผมฟาร์มรัวๆตอนนี้มาแบบ น่ารักมากเป็น
ไหนอะนะเดี๋ยวค่ะเราหาหน้าตากบตัวต่อไปก่อนตอนนี้มันก็มีอยู่สิอ๋อเจอแล้วไหนดูหน้าตาหน่อยดิ กบหลับเหรออันเนี้ย
อ๋อสลิปปี้ใช่
กบ โอ้มีกบหลับด้วย
กบคนงานก่อสร้าง
<laughs> ชื่อกบ
กบขี้เซาอ๋อภาษาไทยกบขี้เซา
วอล์กเกอร์
เลี้ยงไว้เยอะของกินบ้าง
260 260 300มา300ก็มา ขอดูหน่อยหน้าตากบตัวต่อไปเป็นยังไง ไหนดูซิ ฮะตัวอะไรเนี่ย กบยักษ์ก่อนเนี่ยอันต่อไปเนี่ยฮะอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยตัวใหญ่มาก
อ๋อ
อะไรอะ
เฮ้ย อยากเข้าไปดูจริง <chuckles>
โอรอกบเขามาเคยภาษาไทยงงมาก
กบมาไม่ใช่กบเราโอเค
ตัวเป็นยังไงบ้างแล้วของตัว
ก็เยอะขึ้นเลยนะ ตอนนี้เรากบคนงานอยู่
อุ้ยตึกเราเข้าสู่ ชั้น3แล้วว่ะ
นี่เรากบคนงานอยู่ <chuckles>
ได้เวลาไปเล่นออบบี้ต่อเอาคูณ2เห็นตัวไกลๆมาแล้วเราจะต้องถึง
มาแล้วแล้วก็ร่วง <chuckles> แล้วก็ร่วง
ปึ๊บ
มือขึ้นรัว
มาเจอตัวข้างหลังละ ปึ๊บ
มา
ปึ๊บ
ฮึบ
อย่าเพิ่งล่วงนะตัวอ้าวเฮ้ยทำไมตัวล่องหนได้เราเห็นตัวเหยียบคือล่องหน
<chuckles> เหมือนกันเลยผมก็เห็นตรงเหยียบพื้นล่องหน <chuckles>
อ้าว แย่ละ เฮ้ยตัวล่องหนได้
ๆลองตัวเองเลย เอา
เห็นเหมือนกันเลย
เออ อะไรครับเนี่ยยังไงตัวเรายังกระโดดขึ้นยัง
เดี๋ยวยังไม่มายังไม่มา
เอาละนะของเราใกล้มาละ
ฮึบนี่ฮึบ <laughs>
เฮ้ยเอาอะตัวได้แล้วตาเราบ้าง
ได้เลย
ฮึบ เออไปเก็บก่อนเลยจ้ารีบเลยโอ้โหคุณ
กบ กบพิษมาละ
อุ้ยน้องสปอยอ่ะอยากรู้แล้วว่า
บอกได้เลยว่าพี่สีสวยมาก
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้ยเอาอะยัง
เฮ้ยผมได้กบสตรอเบอรี่
เอ้ยมันกบหรือมันผลไม้เอาใช่
เฮ้ย กินได้ไหม
อุ้ย
ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
กบโหพี่เพิ่งหนึ่งกบโกดเองน้องๆเอ้ย
เฮ้ยผมต้องตัวนั้นชื่อเท่มันต้องเป็นกบที่เท่มากแน่
โอ้ยกบสีส้มอ๋อเหมือนพี่จะรู้ทริคอะไรบางอย่างแล้วพี่ว่าพี่เก็บไว้ก่อนดีกว่าแล้วพี่ไปเล่นออบบี้แล้วค่อยมาแบบไปเหยียบตรงนั้น
ๆอืม ผม ก็คิดอย่างนั้นผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันตอนนี้ผมเลยเริ่มเก็บละ
เออ เพิ่ง ไม่เก็บเข้าตัวเองก่อนแต่อย่าไม่ไปเหยียบ
ใช่ผมเก็บละแล้วผมถ้าเราตายไม่หายใช่ไหมพี่ถ้าตายตกบ่อเป็นเกมมันน่าจะได้เงินเยอะขึ้นพี่เวลาถ้าเอาไปลงบ่อ
อ๋อ ได้เงินเยอะขึ้น
ใช่แล้ว
จะลองดูกบพริกหน่อย
ผมไม่ได้ผมได้จริง
เลย
คือตอนเนี้ยพวกน้อง spoil กันหมดมากเลยอะ
<chuckles>
กบพี่เพิ่งหนึ่งกบพิษเองฮัลโหล
ผมบอกทริคพี่
ๆทริคนั่นก็คือ
เวลาพี่เล่นคูณสองแล้วพี่เฝ้าบ่อที่กบไหลเลยแล้วก็เก็บแล้วก็เอาไปใส่บ่ออย่าเพิ่งไปอัพ
โอเคไหนกบอะไรนะต่อไปสตรอเบอรี่ไหนดูดิอุ้ยหน้าตาน่ารักเนาะ
ใช่ใช่ใช่
สรุปจะเป็นกบหรือจะเป็นสตรอเบอรี่เนี่ยเอาสักอย่างได้ไหม
เดี๋ยวลองชิมดูเดี๋ยวก็รู้ต้องลองดูก่อน
อาจจะเป็นกบที่กินสตรอเบอรี่มากไปสตรอเบอรี่2001โห เดี๋ยวเราจะเดินคานนี้ไปละกันอะเอาตรงนี้เลยไปไม่รู้ไปเจอใครก่อน เฮ้ยตึกชมพูนี่ใครอ้าวตัวนี่นามาเรามาดูตัวมาดูของตัวกันเลย
ใช่
Waygrit นะฮะอุ้ยขโมยได้ไหมอะกบตรงนั้นน่ะ <laughs> ทำไมอ้าวทำไมมาของคนอื่นเราไม่เห็นกบเลยวะจริง
ไม่เห็น
เอ
ไม่เห็นใช่ไหมเราเห็นมันร่วงๆไหม
ไม่เห็นเลยแบบมันเงียบ
เอาไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยมันไม่ให้เอ้ยมันกัน spoil อะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคนถัดไปแล้วคนถัดไปสีฟ้านะฮะกับ QuestionBirD เนี่ยพี่เลียงอย่างเงี้ยเลียงเลียงเลียงอย่างเงี้ย
เอาแถว แล้วพี่ดูผมเปิด
แล้วของแจ็คคืออะไรเนี่ยเหมือนแมงมาแทะเลยอะโอ้โหมากันที่คนถัดไปเอาไม่ใช่พีเอาพีอยู่ไหนโอ้สีเหลือง
กลับไปทีแหลกแล้วออกเกมเลยที่หลุด
โอ้จบเลยนะแจ็คอย่าพูดอย่างนั้นยิ่งกลัวอยู่โอ้ยมาของพีโอเค
กบผม
มันมองไม่เห็นจริงๆนะแบบไม่เห็นกบสักตัวเลยอะ กลับมาแล้วฮะกลับมาที่ของตัวเองนะฮะโอ้โหเต็มบ่อโอ้โห
อื้อหือ
เหมือนไอ้นี้เลยอะตอนนี้มองเหมือนเป็นเยลลี่อะที่มีหลากสีอะรวมกันอะไรเงี้ย น่ากินมากเลยอะโอ้ฟินมากฟินมากโอ้ยชอบมากเลยเวลาตอนเก็บอะเสียงแบบ ไปโอ้โหเงินโอ้โห ลายตามากตอนนี้
บอกได้เลยว่ารวยมากแต่คุณพีรวยกว่าเป็นหมื่นเลยโอ้โห
รู้ได้ไงอะ
นั่งบนฝาเลยได้บอกเลย
ผมใช้ เทคนิค
อ๋อเออว่ะจริงด้วยพีเป็นหมื่นเลยอะเกิน
ต้องเรียกเสียพีแล้วสิจังหวะนี้
เสียพีบอกกบ
ฮึบ เฮ้ยได้
ฉายาดูเท่นะผมว่า
กบแบรี่ 3,000 เลยเหรอแพงจังหน้าตาเป็นไงเนี่ย
ผมโตพันแล้วพี่ตอนนี้พี่ต้องรอตามผมแล้วพี่
อุ้ยตายละ ขอดูหน้าตากบตัวต่อไปหน่อยอะไรอ่ะกบทับปากเหรอชมพูเชีย
กบลิปสติกเหรอ
ไหนดูซิกบของเล่นหน้าตาเป็นยังไง ชวบนี่เหรอกบของเล่นเฮ้ยน่ารัก อันเนี้ยกบของเล่นนะดูเป็นกบที่สุดแล้วไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เหมือนกบเลย
นี่พี่
พอเห็นกบของเล่นนะคือหน้าตาเหมือนกบที่สุดแล้ว
มีกบรูปภาพด้วยเหรอ
ตายละหยุดพี่ไว้แค่กบของเล่นก็พอละ10,000แล้วอุ้ยเรามีตังค์10,000
รวย
หายากมากแต่มันขึ้นทีมันก็ขึ้นเยอะนะเงินนะพูดถึงอ่ะเฮ้ย 15,000 พี่อัพอันนี้เลยบ่อน้ำ4ระดับ4ช่วยอะไร มันช่วยอะไรพวกบ่อน้ำ
มันเร็วขึ้นพี่
เร็วขึ้นพี่
หมายถึงว่าเก็บเร็วเหรอ
ถ้าพี่ใส่กบลงไปแล้วมันทำงานแบบได้เงินรับเงินเร็วขึ้นนะพี่น่าจะอย่างนั้น
ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วน้องๆมาบ้านพี่ที
ได้ครับ
คนเลยมาบ้านพี่ทีเป็นไงกันบ้างครับทุกคนเรียกได้เลยว่าผมไม่สามารถที่จะเล่นจนจบเกมได้นะฮะเพราะว่าหากผมเล่นจนจบเกมเนี่ยคือโอ้โห คลิปนี้น่าจะนานเป็นชั่วโมงหรือไม่อาจจะมากกว่านั้นนะครับผมวันนี้พวกเราก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก็ถือว่าแบบทำได้ดีนะสนุกดีแล้วก็เพลินๆมากเลยนะฮะวันนี้พวกเราไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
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 ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้